ก่อนดวลบาเยิร์นมิวนิกกูรูดังแนะ1สตาร์ดังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ย้ายทีมออกไปซะเห็นทรมานใจนานแล้ว และจะได้หาความท้าทายใหม่ๆคริสชัตตันกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาแนะให้มาคัสแรดฟอร์ดดาวยิงชาวอังกฤษของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ให้ย้ายทีมออกไปซะเห็นทรมานใจนานแล้ว และจะได้หาความท้าทายใหม่ๆ ย้อนกลับไปยังฤดูกาลที่ผ่านมาแรชฟอร์ดเป็นตัวความหวังของยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์หลังตะบันไปแต่หลัก 30 ประตู พาทีมติดท็อปโฟร์และคว้าแชมป์คาราบาวคัพไปครองแต่ทว่าซีซั่นนี้ผลงานตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ล่าสุดคริสชัตตันออกมากล่าวว่า ด้วยความสัตย์จริงผมว่าเขามาคัดแรดฟอร์ดดูทุกทรมานใจสีหน้าเขาดูเบื่อโลกจนเหมือนไม่สนใจอะไรแล้ว เขาดูเหมือนไม่ช่วยทีมมากนักจนถูกวิจารณ์ว่าไม่ทำงานหนักพอบางทีเขาอาจจะต้องย้ายออกไปเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆ